โอเคครับ อันนี้เป็นอีกโฉมใหม่นะครับ โฉมใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้ยาวมาให้บีบนี่ได้ชัดเจนเลย แต่ว่าไม่มีผลทางด้านการใช้งานนะ ผมดู material ของการหล่อแล้วนะครับ คือเฮ้ยงานหล่อมาเนียนเลยนะครับ ขอบมาคมนะครับ ตัวเฟืองก็คมนะ โอเค อันนี้เป็นเฟืองแกนตั้งนะ น้องๆช่างก็จะเรียกว่านี่เฟืองหงอนไก่นะ เฟืองหงอนไก่ สังเกตดูว่าเนี่ยครับ โอ้โห แบบเป็นคมเป็นสันเลย มันดูแบบดูแบบงานเนี้ยบนะฮะ งานเนี้ยบนะ เป็นตัวใหม่ มีแค่ สามสิบ ชุดนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ ก่อนที่น้องมันจะประกอบใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะระบีเต็มกันอย่างนี้เลยนะฮะ ผมดูเม็ดเฟืองแล้วนะครับ คม คมนะฮะ ไม่มีขี้เตยของการหล่อเลยนะฮะ ตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับหัวรุ่นแดงที่ก่อนหน้าก็ถือว่าอันนี้เฮ้ยงานหล่อดีกว่านะครับ คือเขาเคลียร์ขี้เคลียร์อะไรนะ น่าจะเป็นแบบ gen ใหม่ด้วยแหละ น้องก็อันนี้มา คิว ซี นะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code นะนะครับ แล้วก็ในนี้มีรหัสสินค้านะครับ แล้วก็สแกนแกนลงทะเบียนเสร็จปั๊บก็ป้อนตัวเลขนี้ลงไปนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้าสั่งแล้วแหละนะครับ น่าใช้มากนะครับ นี่คือชุดหัวข้อหมุนนะครับ BF-S นะครับ ชุดหัวเฟืองเกียงขัดปีปูนด้ามยาวนะครับ จากบ้าน NB เครื่องมือช่างครับ สวัสดีครับ